สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม คราวนี้เรามาดูฝั่งของบ่อดินกันอีกสักหน่อยนะครับ กับพี่ซานนี่ SY 215C รถดำ5คันครับ งาน1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่ ที่บ้านตะโกตำบลบ้านตะโกห้วยลาดบุรีรัมย์ เสียนุ จัดหนักจัดเต็มกันไปนะครับ เหนื่อยมาก กินน้ำหมดไป4ขวด เจ็บบ่
ครับ
เสียนุบอกคันเร่งมันเหยียบขาเดียวไม่ได้ต้องเหยียบ2ขา <laughs> โหดจริงๆ ไปยิงกระต่ายแล้ว เข้าสุภาษิตเลยครับเห็นทางเป็นลมเห็นนมสู้ตาย มาชมกันต่อ นี่คือทางออก นะครับ ตอนนี้ทีมงานเข้าไปเอาข้างในกันแล้วครับ เปิดหัวที่เสียนัท ฮีโน่เมกา500สุดหล่อจากอำเภอลำปลายมาศบุรีรัมย์ สบายสบายครับ ยังอยู่ในช่วงแรกๆแล้วหลังจากนี้ ได้โปรดอย่ากระพริบตาก็แล้วกันนะครับ ถอยยาวเข้ามาครับผม ไอ้หนุ่มเมืองสารคามไม่ใช่ใครที่ไหนครับเสียนุของเราเอง จอมลั่นประจำบ่อ ส่วนจะลั่นแค่ไหนนั้น ร่วมหาคำตอบไปด้วยกันครับ เสี่ยวเวยลงมาดูช่องทาง จะรอดหรือเปล่า
ว่าติดอยู่เนี่ยแหละ
ฮะ
ว่าติดอยู่นี่
อ๋อเสี่ยวเวยติดแล้วรอบนึง โอ้แสดงว่าจะต้องมีติดอีกอย่างแน่นอนนะครับ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย เสียนุได้อะไร
ของผมนี่แหละ
ได้ยังเสียนุ ฮะ
หลุดทีละหน่อยวะ
ที่ดันตูดของใคร <laughs> ของเสี่ยเหวยโอ้
สมบัติสมบัติ
ดันจนหักเลยนะ
แอน
ป้าด
ได้ปะ
รถเสี่ยเหวยโดนดันตูดจนหัก รถแบคโฮต้องเก็บเอาไว้ให้ครับ
หยับเลยปะ
เดี๋ยวรอดูนะครับ
ติดก็ได้ติดตุ๊บด่างได้เลย
ฮะ
ติดก็ได้ติดด่างได้
พร้อมจวด ยังไม่ไปครับ อยากได้อีกหรือเปล่า เดี๋ยวจัดให้หนักๆนะ พร้อมออกตัว แม่ลั่นดีจริงๆลั่นอยู่คันเดียว ต่อไปเป็นคิวของเสี่ยวเหวยครับ หลังจากลงมาดูลาดราวแล้ว ลงมาดูเชิงแล้วเมื่อสักครู่ เปิดแต่เอาเลิกเอาใช้ก่อน อ้าวยังไม่ถึงไหนเลย เรียบร้อยซะแล้ว โอ้โห มัวแต่สับสามชาครับ หักพวงมาลัยไม่ทัน ถอยยาวไป อยู่ในช่วง ขุดแล้วก็แต่งขอบ นะครับ ด้านโน้นนะครับส่วนด้านนี้นี่แต่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1ด้าน เหลืออีก3ด้านนะครับสระมี4ด้าน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านยาวข้างหนึ่งนั้นเสร็จไปแล้วความลึกได้นะครับสระลูกนี้ มีแค่ชั้นเดียวลูกใหญ่เลย เดี๋ยวรอดูเสี่ยเหวยขาออกนะครับ เสี่ยนุนี่ลั่นอยู่ที่เทแล้วฝั่งนู้น ลั่นดีจริงๆ ปล่อยตัวออกมาแล้ว จะรอดหรือจะล่วง ร่วมหาคำตอบไปด้วยกันอีกแล้วครับ เสี่ยวเหวย โดนดันท้ายหักไปเที่ยวหนึ่งแล้ว รอดไม่รอด รอดไม่รอด เรียบร้อย เกมแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ งานนี้ต้องบอกว่าเสียดากอีกแล้ว เอา ถอยได้แล้วถอยได้แล้ว สร้างจังหวะให้ตัวเองใหม่ จวด โอ้ ลื่นครับลื่น รถไม่ดับเมื่อสักครู่แต่ว่า ล้อนั้นตะกุยอยู่รถไม่ไปนะครับลื่นครับ อาการนี้ไม่ต้องดิ้นอีกแล้ว เดินมาแล้วครับ ซันนี่ เดินมาดันตูด งานนี้เสียดากอีกแล้วเสียเหวย เอา โอ้ รอดไม่รอดรอดไม่รอดเอา โอ้ เกือบโดนดันตูดรอบที่สองนะครับ จัดหนักจัดเต็ม ต่อไปเป็นทางด้านของเสียนัท ล็อกกี้ ถอยยาวเข้าไป เอาเจอลื่นอีกแล้วครับ ตั้งลำไม้ ขาเข้าลื่นขนาดนี้ ขาออกจะลื่นขนาดไหน เดี๋ยวรอชมครับ ปล่อยตัวออกมา เสียนัด สบายครับ ต่อไปเป็นคิวของล็อกกี้สีขาว นิพันธ์ลำ เอาอีกแล้วครับ ลื่นอีกแล้วครับ ลื่นอีกแล้วที่เดิม จังหวะหักแล้วล้อหน้ามันไปขวาง ก็เลยทำให้ลื่นครับ สบาย เที่ยวนี้คือเที่ยวสุดท้ายนะครับ แล้วหลังจากนั้นทีมงานก็จะพักเที่ยง เสี่ยเหลืองคนขับแมคโคร ลงมาแล้วครับ เสี่ยนุโทรมาครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ออกมาแล้วครับ รอดไม่รอด คนขับแมคโครจะต้องลงไปเอาแมคโครหรือเปล่า ไปแล้ว วางไหนก่อนไอ้หนู บ่ บ่ กินเลย กินเลย กินเลย
มึงไปกินไสบัดนี้ มึงไปเลย
ข่อยสิไปบ้านกวดก่อน
บ่
เออ
เออ ทางคนขอได้บ่
เรียนอยู่
เออ
โอเค โอเค เดี๋ยว บ่แน่ ยามแลงก็สิกลับมาอยู่
เออ มานอนที่เรา ที่เรากินน้ำ
โอเค โอเค ฮะ ครับ เจ้าหน้าที่สาวสวยก็พักเที่ยงเช่นเดียวกันครับ ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่ สวัสดีครับ